อ่ะเต้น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  จ๋า เมื่อไหร่จะไข่คะ อีกนานไหมกินอะไรเอาอะไรเข้ามากินในที่นอน จ๋า เมื่อไหร่จะไข่ จ๋าไข่ได้หรือยัง ทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะ <laughs> อ่ะเต้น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 จึงจึงจึงอ่ะจึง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  อ่ะเต้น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  จึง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  จึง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  จ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ จ๋าสวัสดีครับ เอาเต้นเต้นเต้นใครจะเข้ามา ลูกเธอจะเข้ามาแล้วนั่น ตึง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  ใกล้ไข่หรือยัง เมื่อไรจะไข่คะ จ๋า มันเป็นจ๋าเป็นปีแล้วเด้อลูก <laughs> ตกใจ จ๋า สวัสดีครับ เมื่อไรจะไข่คะ จ๋า